รื่องที่ชัดเจน เรื่องที่ครับพี่น้องเฮาจะยิ้มได้ โดยเฉพาะเกษตรกรชาวนาครับ เรื่องเงินที่เพิ่นจะซอยครับพี่น้องเกษตรกรไร่ละ 1,000 บาทครับ ตอนนี้เริ่มดำเนินการแล้วเด้อครับ ธ.ก.ส. มันจะโอนเงินซอยเหลือชาวนาไร่ละ 1,000 บาท สูงสุดบ่เกิน 20 ไร่ ก็คือบ่เกิน 20,000 บาทครับ แบ่งเป็นห้ารอบ เริ่ม 28 พฤศจิกา ก็คือหว่าง 2 มื้อที่ผ่านมา มื้อนี้ 30 แล้วเนาะ ธ.ก.ส. เพิ่นเตรียมแล้วครับ เตรียมเงินไว้ในกระเป๋าล่ะ ที่จะดูแลซอยเหลือพี่น้องเฮาครับ ไร่ละ 1,000 บาท แต่ว่าบ่เกิน 20 ไร่ หรือบ่เกิน 20,000 บาท ตามนโยบายของรัฐบาล เพื่อซอยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวให้มีรายได้ มีสภาพคล่องในการที่จะใช้จ่าย รวมทั้งการพัฒนาคุณภาพผลผลิตข้าวให้สามารถขายได้ในราคาที่สูงขึ้นครับ ผ่านโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวครับ ปีการผลิต 2566 ครับ ถึง 2567 วงเงินกะ 54,336 ล้านบาท ให้กับเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนไว้เด้อครับ ท่านต้องขึ้นทะเบียนไว้ บ่ขึ้นทะเบียนไว้บ่ได้เด้อครับ เกษตรกรฮู้ดี ฮอดเวลาเขาก็จะไปขึ้นทะเบียนไว้ครับ ผู้ที่ขึ้นทะเบียนปลูกข้าวกับกรมส่งเสริมการเกษตร กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ปีการผลิตกับปี 66 ปี 67 นี่ครับ เป้าหมายเกษตรกรที่จะได้รับประโยชน์ครับ ก็จำนวน 4.68 ล้านครอบครัว เกือบ 5 ล้านนะครับ 5 ล้านครอบครัว พร้อมจัดทำแผนการโอนเงินส่งถึงมือเกษตรกรเป็นรายภูมิภาค แบ่งเป็นห้ารอบ เริ่มแต่วันที่ 28 ที่ว่าไปบางหันครับ เกษตรกรสามารถตรวจสอบผลการโอนเงินทางแอปพลิเคชันได้ครับ BAAC ครับ โมบายตลอด 24 ชั่วโมงครับ ว่าเงินเข้าหรือบ่ทันเข้า แม่นบ่ครับ หรือจะสอบถามอยู่ธนาคารเลยก็ได้ ธ.ก.ส. ครับ พี่น้องคุ้นเคยครับ ฮู้จักกับเจ้าหน้าที่ดี เพราะว่าผูกพันกันมายาวนานครับ ธ.ก.ส. กับพี่น้องชาวเกษตรกรครับ ดูแลเกษตรกรมาโดยตลอดครับ สำหรับแผนการจ่ายเงินโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการ และก็พัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวประจำปี 2566 ครับ ต่อ 2567 ก็มีชาวเน็ตหลายคนแชร์กันในโลกออนไลน์ ถึงตารางการโอนเงินซอยเหลือเกษตรกรครับ ไร่ละ 1,000 บาท เพิ่นก็แบ่งโอนเป็นห้าเทื่อเด้อครับ วันที่ 28 พฤศจิกาที่ผ่านมาโอน 40 จังหวัดผ่าน ธ.ก.ส. ครับ จำนวน 44 สาขาให้กับเกษตรกรผู้ปลูกข้าว 0.66 ล้านคนนะครับ วงเงิน 8,490 ล้านบาท วันที่ 29 เมื่อวานนี่ครับ โอนเงิน 17 จังหวัดผ่าน ธ.ก.ส. อีก ให้กับเกษตรกรผู้ปลูกข้าว 0.73 ล้านคน วงเงิน 8,298 ล้านบาท วันที่ 30 คือมื้อนี้ครับ กำลังเว้าอยู่นี่ละ เขาโอนกันแล้ว โอนเงิน 10 จังหวัด จังหวัดใดแน่พี่น้องก็ไปเบิ่งเอา 10 จังหวัดผ่าน ธ.ก.ส. ให้กับเกษตรกรผู้ปลูกข้าว 0.85 ล้านคน วงเงิน 9,242 ล้านบาทครับ มื้ออื่นวันที่ 1 ครับ มื้ออื่นวันที่ 1 ครับ โอนเงิน 5 จังหวัดผ่าน ธ.ก.ส. คือเก่า เกษตรกร 0.77 ล้านคน วงเงิน 9,277 ล้านบาท แล้วก็งวดสุดท้ายเนาะ เดี๋ยวนับก่อน 1 2 3 4 5 งวดสุดท้ายวันที่ 2 ครับ โอนเงิน 5 จังหวัดผ่าน ธ.ก.ส. ให้กับเกษตรกรผู้ปลูกข้าว 0.80 ล้านคน วงเงิน 9,130 ล้านบาทครับ โอนห้าเทื่อนะครับ พี่น้องไปเช็คเบิ่งว่าเงินท่านเข้าหรือยังครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับพี่น้องเฮาชาวเกษตรกรเนาะ ไร่ละ 1,000 บาท บ่เกิน 20 ไร่ เบ็ดเสร็จแล้วก็ 20,000 บาทครับ มื้ออื่นนี่ครับ นอกจากจะเป็นมื้อที่ ธ.ก.ส. เพิ่นโอนเงินให้กับพี่น้องเฮาที่เป็นชาวเกษตรกร